เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับอยู่กับฆาตกร The Trapper กันอีกแล้วนะครับผมใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราพร้อมแล้วไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมกันใน ห้องที่เรียบร้อยนะครับอยู่กันในด่านหลุมหายใจไม่ออก เราเรียกฆาตกรแท็บเราก็ต้องวางแท็บครับผม ผมได้ยินเสียงอีกาบินทางซ้ายนะ เขาทำอะไรอ่ะ เขาโดดอะไรอ่ะ ผมเจอแล้วอยู่หลังบ้าน มีคนย่ออยู่ ใช่ไหม หรือผมตาฝาดวะ อันแน่คุณจะมาโอ้โห เอาใหญ่เอาใหญ่ จุติแล้วเอาใหญ่ เรื่องมีไฟแล้วเอาใหญ่ จะใหญ่ขนาดไหนกันเชียววะ เฮ้ย ไม่มีเสียงร้องเลยผมหาไม่เจอเลยเนี่ย โดนไป จับไหมยัดไม้ไหม เต้เด็กยัดไม้รู้จักเหรอ เด้อ ไปเลย เชื่อมีไฟแล้วห้าวมึงก็ห้าวเกินไป มึงนี่ก็ห้าวจริงๆนะ โอ้โหจะมาแอบเนียนเดินเนียนจะมา วนทำไม วนอุ้ย อุ้ยโอ้โหตันตู้ กูบอกมึงแล้วอย่าห้าว <laughs> โอ้แสบต้นเกมนี่ใช้ดีจริงๆ อยู่แถวนี้ดีไหม ไปช่วยแล้วมั้ง อ้าว เฮ้ย คือจะมาวิ่งเก็บลายดีแท้ อะไรอ่ะ เพราะว่าอยู่คือมันจะมาวิ่งเก็บลายดีแท้ ตกใจสิ ไปเลยโดดไปกูก็ตามอ่ะเอาดิ อันนี้อย่าเข้าตู้แน่ ไม่โดดแล้วเหรอ ไม่โดดแล้วเหรอ โอ้คิดว่าจะไม่โดดเด้อไม่ห้องวีไหมอยู่เนี่ยผมไม่ได้ดู ห้องวีอยู่นี่ ไป พอไปตำนานไปแล้วอุ้ยกำลังพูดเลยอ่ะ นี่อ่ะ แม่สาวหัวเขียว ไม้หมู่คุณใช้ไปแล้วไง ตามตัวเดิมครับ จะมาหลอกผม จะมาหลอกผม เกินไป ไหนวะเสาอยู่ไหนวะ ตายแล้วหนึ่งครับ เขาปั่นโอ้ยเห็นรอยเท้าแล้ว นี่ไง รอยเท้า เอา ทำไมตรงนี้เราแม่คุณ ขอเชิญลงสู่ห้องวีเลยใกล้ๆอย่างนี้ ไป เชิญลงไป ไป เขาเหลือหนึ่งเครื่องแล้วนะ ซ้ำครับ บูโรไทม์นะผมว่า เรียบร้อย ออกไม่ทันไรก็ตายแล้วยังไม่ทันใช้บูโรไทม์เลยโอ้แย่จังเลย ไปที่เดิม ไปเลย ไปเลยไปอยู่ที่เดิม แย่แย่แย่ ไม่ยินเสียงมันคนเดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊ก นี่ไง อุ้ย เฮ้ย โหดเกินมีหลุม ปล่อยตายว่ะ หลุมอยู่บ้านใหญ่ ร้อยเกือบละนี่ไงร้อยเกือบ สวัสดีจ้า เก็บแท็บก่อนนะจ้า อันแน่ เล่นลิ้น ตับคอเลยท่าเยอะนัก จับคอเลยท่าเยอะนักไป เพื่อนเองอยู่ไหน คงไม่วิ่งมาเหยียบกันหรอก ถ้าเหยียบก็โง่อ่ะเอาเลย เพราะว่ามันคงไม่ปล่อยเพื่อนมันอยู่แถวนี้หรอก มันไม่ได้แถบตรงนี้นะ เฮ้ยเกินไปเกินไป ติดแถบอะครับ ขอหวดหน้าทีนึง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไปเลยครับเรียบร้อยเก็บสี่ ไม่ดิ้นเลยปล่อยเลย ไป ยอมรับชะตากรรมซะเรียบร้อย บายบาย นะครับ เรียบร้อย ตาย